สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิชยาภาแก้วราม รับบทเป็นผู้พากย์ค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงอัญชลีแสนยะค่ะรับบทเป็นน้อยหน่าค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงจิราชยาปุอังค่ะ รับบทเป็นอิงอองค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงสุริตาศรีดวงแก้วรับบทเป็นปิ่นโตค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงธัญญาเฉยรับบทเป็นโดนัทค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงชุมาพรมีรับบทเป็นครูและแม่ค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาถ่ายภาพยนตร์สั้นเรื่องรักกันได้อย่างเดิมค่ะ หัวเราะคึกคักกันหน้าโรงเรียนพร้อมปิ่นโตที่กำลังวิ่งมาอย่างรวดเร็ว สายตาหลายคู่จ้องอยู่ที่ปิ่นโต
อ้าวทำไมปิ่นโตเสร็จแล้วเรียนมาล่ะ
ปิ่นโตจะไปเล่นตลกที่ไหนดูแต่งตัวสิ
ตื่นสายอยู่แล้วใช่ไหมปิ่นโต
ก็เมื่อคืนเล่นเกมดึกไปหน่อยน่ะ
หาเล่นเกมอีกแล้วเหรอ ชั่วโมงเรียนวิชาศิลปะ ปิ่นโตได้ค้นกระเป๋าตัวเองจนทั่ว หาสีไม่เจอ
น้อยหน่าเราขอยืมสีไม้ได้ได้ไหม
ไม่ได้ อันนี้ฉันเพิ่งซื้อมาใหม่
ก็ได้ฉันไม่ยืมก็ได้
ปิ่นโตได้แต่นั่งจ่ออยู่หลังห้องเป็นเวลาเดียวที่ครูเดินเข้ามาพอดี
สวัสดีจ้าปิ่นโตทำไมปิ่นโตมานั่งอยู่ที่นี่คนเดียวเหรอจ๊ะ
ไม่มีใครให้หนูยืมของเลยค่ะ
ถ้าหนูอยากให้เขายืมของของหนูต้องให้หนูต้องให้เขายืมก่อนนะจ๊ะ
วันเกิดของปิ่นโตเพื่อนๆต่างก็รอคอยของขวัญจากปิ่นโตไม่น้อย
สุขสันต์วันเกิดนะปิ่นโต
ขอบใจนะปิ่นโต
ใจจ้า
ขอบคุณนะ
ขอบใจนะปิ่นโต
สุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะปิ่นโตขอให้เรียนเก่งๆนะจ๊ะ
หลังพักเที่ยงปิ่นโตและเพื่อนๆได้ชวนกันมาจัดหนังสือในห้องสมุด
เธอ ต่อไปนี้นะ ฉันจะรักพวกเธอ แล้วก็ไม่ทอดทิ้งพวกเธอไป
จ้า ต่อไปถ้าฉันมีอะไรฉันก็จะแบ่งเธอนะ
สัญญานะ
เวลาเดียวที่ครูเดินเข้ามาพบพอดี
นักเรียนทำอะไรกันอยู่จ๊ะ
พวกหนูกำลังสัญญากันอยู่ค่ะว่าจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน
ดีมากเลยนะจ๊ะการเป็นเพื่อนถ้าเพื่อนมีอะไรลำบากเราก็ต้องช่วยเหลือเพื่อนนะจ๊ะ
ค่ะ